อันนี้เจ้าแม่ป่าไม้ครับ ของแท้ครับของแท้ครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับดรศิลปศรชมพูเทพครับ มาในธีมของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หรือเปล่าครับ
เป็นเจ้าแม่
อ่าตอนนี้เป็นเจ้าแม่ครับเจ้าแม่ป่าไม้ครับ อ่าแล้วครับนี่ครับอยู่ไม่ติดกรรมการอยู่ไม่ติดแล้วครับต้องหามุมแล้วครับตอนนี้ครับกรรมการที่ให้คะแนนนะครับโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับขนาดใหญ่จะมีแข่งด้วยกันหกโรงเรียนครับ
ค่ะสีประจำโรงเรียนนะคะเป็นสีขาวเขียวค่ะของป่าไม้อุทิศสี่ค่ะ
อันนี้แค่ขบวนที่หนึ่งนะครับยังไม่หมดนะครับนี่ขบวนที่หนึ่งครับ
ค่ะคงจะต้องรบกวนนะคะทางท่านประธานนะคะทางแขกผู้มีเกียรตินะคะช่วยดูให้ครบนะคะจบทุกขบวนด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วครับ
ยิ้มด้วยสิลูกยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มด้วย
โรงเรียนที่สองครับรวมไทยพัฒนาหกนะครับท่านเดินไปรอที่มุมธงได้เลยนะครับ อ่าโรงเรียนไหนครับ เอาไม่ใช่นะครับโรงเรียนไหนครับช่องแคบหรือเปล่าฮะ ไม่ไม่มองไม่เห็นป้ายนะครับท่านผออัครพงศ์ครับ รวมสี่นะครับอ่าล่มเก้าสี่ครับล่มเก้าสี่นี่มาไกลนะครับ
ในรูปขบวนของโรงเรียนป่าไม้ที่สี่นะคะก็จะมาในธีมของป่าไม้ยอดยุทธจักรนะคะเป็นธีมจีนนะคะ รวมไปถึงเป็นการ mix and match นะคะในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
ก็ในชุดของขบวนนะครับเป็นนักศึกษาวิชาทหารนะครับที่มาช่วยงานของเราด้วยนะครับในเรื่องการตัดสินแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนนะครับ จากโรงเรียนป่าไม้ที่สี่นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นม.ปลายนะครับ ระดับชั้นม สี่ ห้า หกนะครับอันนี้จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตัวน้อยครับ อันนี้ยังของป่าไม้อยู่นะครับยังไม่หมดนะครับ นะครับเชียร์ลีดเดอร์ชุดที่สามครับ ผ่านไปสองชุดแล้วครับนี่เชียร์ลีดเดอร์ชุดที่สามนะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับกระโปรงแดงครับ
ปีหน้าเราจะเพิ่มเกณฑ์นาทีเข้ามา <laughs> ห้ามห้ามเดินเกินกี่นาที
ตอนนี้ให้ให้โรงเรียนละสามนาทีนะครับมีสิทธิ์แค่นั้นนะครับปีนี้นะครับ เอาละครับเชิดสิงโตก่อนครับเข้าราคาแล้วครับ บอกข้างบนขอเลขด้วยครับจะไปซื้อหวยครับ <laughs> มีเลขอะไรครับ
ข้างบนแลกเหรียญอยู่ <laughs> เดี๋ยว
อ่ามาแล้วครับนี่ครับ เป็นตัวละครนะครับของหนังจีนกำลังภายในครับมีหมดเลยครับ มีทั้งเปาปุ้นจิ้นครับ ตือโป้ยก่ายครับมาหมดครับวันนี้ครับ มาถึงผีจีนด้วยครับ
อันนี้ ขน ขนมาหมดเขาเหลียงซานนะคะ
ขนมาทั้งประเทศแล้วครับตอนนี้ครับ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับเอามาด้วยนะครับ
ในส่วนของขบวนของจีนนะคะสีที่เป็นมงคลนะคะที่คนจีนนิยมนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นสีของของประเทศจีนเลยนะคะก็จะประกอบไปด้วยสีแดงนะคะเป็นสีที่สดใสนะคะก็เห็นมองมองจากตรงไหนนะคะเราก็จะเห็นเด่นนะคะแล้วก็ชัดเจนถือว่าเป็นสีมงคลนะคะที่ที่ทางคนไทยเชื้อสายจีนนะคะได้ ใช้กันนะคะ มีหักคะแนนเวลาไหมคะอ้าวไม่มีนะคะปีนี้ <laughs> ปีนี้เราไม่มีคะแนนเวลานะคะเราเลยยังไม่โดนหักในเรื่องของขบวนที่เดินผ่านนะ
อันนี้ก็จะเป็น ธีมของกีฬามาแล้วครับกีฬาแต่ละประเภทนะครับ อ่าแล้วครับ ก็ชมไปเพลินๆก่อนนะครับ
นักเรียนประมาณ สองพัน กว่าคนนะคะนี่เราย่อ อัตราส่วนเล็กมากๆแล้วนะคะที่นำมาในวันนี้นะคะ
อ๋อ ย้าย ย้ายจากกทมาอยู่ไทยราชคีแล้วค่ะ
สุดท้ายนี่น่าจะเป็นขบวนคุณครูทั้งหมดเลยนะครับ
สุดท้าย
มีครูประมาณสักร้อยกว่าท่านนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ท่านรองอยู่ไหนนะคะ
พอๆกับนักเรียนบางโรงเรียนนะครับ
อ๋อ
เอาละครับขอชูมือนิดนึงครับคุณครูครับอันนี้เป็นคุณครูทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับขอนิดนึงครับโอ้โหนี่เป็นคุณครูจากป่าไม้ที่สี่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนพอโรงเรียนนั้นไปก่อนแล้วนะครับนำหน้าไปก่อนแล้วครับ
ไปพัก <laughs> ไม่ใช่ไปเดินเดินไปไหนไม่รู้
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วนะครับ
ไปเปลี่ยนชุดนะคะ
เอาละครับโรงเรียนที่สองขบวนที่สองครับมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นโรงเรียนไหนนะครับ
ค่ะจากโรงเรียนบ้านร่มเกล้าสี่นะคะที่กำลังจะเดินผ่านท่านประธานแล้วก็กองอำนวยการนะคะ
เป็นโรงเรียนที่ไกลที่สุดนะครับของอำเภอพบพระนะครับนี่ต้องขอ